นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงแสงปั๋น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดร้องอ้อ จะมาบรรยายธรรมหัวข้อ วันเพ็ญเดือน 6 ทั่วโลกสาธุการ ท่ามกลางกระแสของโลกยุคดิจิตอล การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นในทุกด้าน ทำให้เกิดความกังวลต่อปัญหาที่เกิดขึ้น กฎหมายและมาตรการต่างๆ จึงมีการพัฒนาและดำเนินการ เพื่อให้สามารถกำกับดูแลป้องกันปัญหา และหลักการหนึ่งที่มีความพยายามจะนำมาฟื้นฟูยึดเหนี่ยว คือศาสนา อันเป็นหลักธรรมสำคัญ เป็นพื้นฐานของสังคมทุกยุค การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น เปรียบเสมือนดวงสุริยา ที่ส่องแสงให้ความสว่างในชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง พระพุทธองค์เสด็จมาเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย วันเพ็ญเดือน 6 นั้นเป็นวันสำคัญสากลของโลก ที่องค์กรสหประชาชาติรับรองให้เป็นวันหยุดสากลของโลก และเป็นวันเกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา 3 ประการ คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่า สิทธัตถะ หมายถึงผู้ปรารถนาสิ่งใด ย่อมได้สิ่งนั้น เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา พระพุทธเจ้าประสูติในคืนเดือนเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 6 เมื่อประสูติได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น ทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว มีดอกบัวเจ็ดดอกผุดขึ้นมารองรับ และทรงเปล่งวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา การที่พระองค์เดินเจ็ดก้าวและมีดอกบัวผุดขึ้นมา และพร้อมเปล่งวาจา ถือเป็นเหตุอัศจรรย์เหตุแรกที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชา เหตุการณ์สำคัญครั้งที่สองคือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอันเป็นธรรมะสี่ประการ หรืออริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันสูงสุดนั่นเอง อริยสัจสี่คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์ คือ ความลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สมุทัยคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ และมรรคคือข้อปฏิบัติความดับทุกข์ ทั้งสี่ข้อนี้ถือเป็นสัจธรรม เรียกว่าอริยสัจ เพราะเป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าทรงค้นพบเป็นสัจธรรมขั้นสูง ประเสริฐกว่าสัจธรรมสามัญทั่วไป คำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงนำไปเผยแพร่แก่หมู่ชนทั้งหลาย ทั้งอบรมพร่ำสอนชาวโลกได้รู้และเห็นธรรมตามไปด้วย ตลอดระยะเวลา 45 พรรษา พระองค์ทรงดำเนินด้วยเท้าเปล่า และเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามดินแดนต่างๆ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้มนุษย์เรียนรู้และเข้าถึงธรรมะมากมายนับไม่ถ้วน ปรินิพพานเป็นเหตุการณ์สำคัญสุดท้ายที่เกิดขึ้นในคืนเดือนเพ็ญ15 ค่ำเดือน 6 พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ณ กุสินารา หรือกุสินคร นับว่าเป็นวันสำคัญเช่นกัน เพราะเป็นวันที่สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของโลก และประชาชนต้องระลึกถึงด้วยความเศร้าโศกและอาลัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงให้คำสั่งสอนแก่มนุษย์มากมายหลายอย่าง โดยสรุปแล้วทั้งสามเหตุการณ์นี้ตกอยู่ในวาระเดียวกัน วันเพ็ญเดือนวิสาขะสมควรอย่างยิ่งที่ประชาชนจะรำลึกถึงพระพุทธคุณในส่วนที่เป็นอัศจรรย์ ในวันดังกล่าว ชาวพุทธจะมีการประกอบพิธีพุทธบูชาต่างๆ เป็นการถวายสักการะรำลึกถึงแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบมาจนถึงปัจจุบัน ดังคำสอนของพระองค์ที่ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด วันวิสาขบูชา นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกคน เป็นวันที่มีการทำพิธีพุทธบูชา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ อีกทั้งเพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ทั้ง3ประการ ที่มาบังเกิดในวันเดียวกัน และนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ดังนั้นพวกเราชาวพุทธควรตั้งมั่นไม่ให้อยู่ในความประมาท ใช้สติและระลึกอยู่เสมอ เพื่อจะไม่ก่อปัญหาที่ยุ่งยากตามมา ร่วมกันประพฤติตนทำดีทั้งแผ่นดิน ชนทั่วโลกต่างแซ่ซ้องสาธุการ ทำความดีถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันปูรณมีบูชา เพ็ญจันทร์วันวิสา ผ่องโสภานวลตายิ่ง น้อมนำงามทุกสิ่ง ถวายแด่พระสัมมา ทำดีละเว้นชั่ว ไม่เมามัวหลงมิจฉา บริสุทธิ์ใจทุกครา ยึดหลักธรรมนำสุขเทอญ